เกาหลีหน้าแหกยับ Vietnam ฟาดกลับเจ็บจี๊ด ป้องพรพรรณ เพราะมัวแต่โทษคนอื่นถึงแพ้ Vietnam และไทยสำหรับควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง IBK Altos ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราด พลิกชนะไฮพาสต้นสังกัดของโมเม ธนัชชาสุขสด สามต่อสอง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสาม ขยับขึ้นเป็นที่หกของลีก และนับเป็นชัยชนะนัดแรกหลังเปิดฤดูกาลโดยสื่อของ Vietnam ได้นำเสนอว่าในที่สุด IBK Altos ได้รับชัยชนะครั้งแรกโดยชนะไฮพาสหลังจากแพ้สามนัดติดต่อกัน ทันทีที่การแข่งขันจบลง หัวหน้าโค้ชคิมโฮชุน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความตรงไปตรงมาได้เล่าถึง นักวอลเลย์บอลต่างชาติสองคนนี้ว่า มันเป็นแมตช์ที่ง่าย แต่ผมคิดว่าทีมของเรายังขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในสถานการณ์วิกฤต ลูกบอลไม่ได้ไปในที่ที่ควรจะไป ดูเหมือนว่าพรพรรณจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องวอลเลย์บอลเกาหลีมากนัก ถึงแม้จะคุยกันอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเรายังต้องทำความเข้าใจกันอีกมากขึ้น ในขณะที่เกี่ยวกับอเบอร์คอมบี้ ฉันคิดว่าเธอทำได้ดี แต่เธอสามารถทำได้ดีกว่านี้ บุคลิกของเธออ่อนโยนมาก ฉันหวังว่าอเบอร์คอมบี้จะกล้าหาญมากขึ้นในช็อตของเธอเอง สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตของ Vietnam ต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ทุกครั้งที่แข่งเห็นโค้ชคนนี้มักจะว่าให้พรพรรณตลอด และโทษเธอรู้สึกผิดหวังจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชคนนี้โทษแต่พรพรรณ ก่อนหน้านี้พรพรรณเล่นเร็ว นักกีฬาของเขาตามไม่ทันเห็นได้ชัดว่า ตอนนี้วอลเลย์บอลโลกเขาเล่นเร็วกันแล้ว แต่โค้ชเนี่ยอยากทำให้ช้าๆ ไม่เข้าใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนาดพรพรรณเล่นดีขนาดนี้นะยังโดนด่า โชคดีนะที่นัดเมื่อวานชนะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เพราะแบบนี้ไง แพ้ทั้งประเทศไทยและ Vietnam ตื่นได้แล้วจ้ะ เกาหลี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้พรพรรณย้ายไปอยู่ทีมอื่นเถอะ อยู่ทีมนี้โดนด่าตลอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้พรพรรณมาเล่นให้กับ Vietnam จัง ขนาดเล่นดีขนาดนี้นะ ถึงแม้ว่าจะมีสิบพรพรรณก็ไม่สามารถช่วยให้โค้ชและทีมชนะได้หรอกนะ ถ้ายังเล่นกันอยู่แบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รู้แล้วว่าทำไมวอลเลย์บอลเกาหลีถึงได้ตกอันดับขนาดนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพรพรรณไม่ค่อยรู้เรื่องวอลเลย์บอลเกาหลี เกาหลีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องวอลเลย์บอลของโลกจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแบบนี้นี่เองวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ถึงตกต่ำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พรพรรณหาทีมเล่นใหม่เถอะ พวกเขาเล่นช้าเองและมาโทษพรพรรณอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาว่าพรพรรณไม่รู้เรื่องวอลเลย์บอลเกาหลีแล้วที่เกาหลีอันดับร่วงลงร่วงลง มันน่าทำความเข้าใจไหม แพ้ Vietnam ด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกลียดจริงจะเอาตามที่ตัวเองต้องการ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แทนที่จะ brief ผู้เล่นอื่นให้ไวตามพรพรรณเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น กลับให้มือเซตลด speed ลง ก็ดีเหมือนกัน ให้เขาเล่นบอลโครงสร้างแบบนั้นไปล่ะ เล่นแค่ในลีกประเทศพอไม่ต้องออกไปโลกกว้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปัญหาใหญ่ที่แก้ยากสุดก็คือความมีอคติความเป็นชาตินิยมที่เกาหลีมีต่อไทยนี่แหละ ที่ฝังหัวลึก พรพรรณคงต้องเจอสถานการณ์นี้ไปจนกว่าจะหมดสัญญา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาตรฐานวอลเลย์บอลเกาหลีต่ำกว่าไทยหลายขุมนักในตอนนี้ โค้ชชาตินิยมแบบนี้มีแต่จะทำให้ตกต่ำลงไปอีก เลิกเป็นโค้ชซะดีกว่า ถ้ามีทัศนคติจะห่วยขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไม่รู้เรื่องวอลเลย์บอลเกาหลีแล้วทีมชาติไทยจะชนะทีมชาติเกาหลีได้อย่างไร แถมแพ้ Vietnam อีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเป็นกับวอลเลย์บอลประเทศคุณเป็นมหาอำนาจ แพ้ไทยมาหลายนัดแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทัศนคติของโค้ชเป็นแบบนี้นี่เองไม่แปลกใจหรอกที่ทีมจะแพ้บ่อยๆ การมีทีมดราฟพรพรรณไปได้ แสดงว่าคุณต้องรู้ว่าเขาเล่นแบบไหน แต่กลายเป็นว่าโค้ชมาโทษนักกีฬาว่ารู้จักวอลเลย์บอลเกาหลีแบบนี้เปลี่ยนโค้ชเถอะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วที่ผ่านมาหลายปีเกาหลีใต้เคยชนะไทยไหมอันดับโลกไทยดีกว่าด้วย แถมคุณยังแพ้อันดับโลก Vietnam อีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พรพรรณเขามือเซตระดับโลกนะ เล่นดีอีกด้วย ผู้เล่นตามไม่ทันเองอย่าไปโทษคนคนเดียว หัดโทษตัวเองบ้าง หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ แฟนๆลูกยางสวนกลับโค้ช ไอ บี เค ทันที หลังโค้ชกล่าวกับพรพรรณว่า คุณยังไม่รู้จักวอลเลย์บอลเกาหลีดีพอ ถึงว่าเกาหลีร่วงไปขนาดนี้ โดยโค้ช ไอ บี เค ของเกาหลีใต้ได้กล่าวกับนักตบสาวไทยว่า พรพรรณ คุณยังไม่รู้จักวอลเลย์บอลเกาหลีดีพอ วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ไม่ได้ง่ายแบบที่ใครก็เล่นได้ ใช่ไม่รู้จักดีพอที่ผ่านมา ทีมเกาหลีเมื่อเจอกับไทย พรพรรณคนนี้แหละที่เซตให้น้องๆทีมชาติไทย ตบทุบชนะเกาหลีไปแบบหัวปักหัวปั๊มจนไม่เหลือซากมาแล้ว และแบบขาดกระจุยด้วย จนอันดับโลกเกาหลีร่วงไปที่ สี่สิบ กว่า แถมยังโดนแซงระดับเอเชียอีกด้วย ที่หลังอย่าให้รู้จักมากกว่านี้นะ โดยสื่อของเกาหลีใต้ได้นำเสนอข่าวนี้ว่าชัยชนะนัดแรกหลังแพ้สามนัดติดต่อกัน โค้ชคิมโฮซุนได้กล่าวกับสมาชิกวอลเลย์บอลคนใหม่ว่า พรพรรณดูจะไม่ค่อยรู้เรื่องวอลเลย์บอลเกาหลีมากนัก โดยโค้ชของ ไอ บี เค Industrial Bank ยุติการแพ้ หลังจากที่แพ้มา สาม เกม นับตั้งแต่เริ่มฤดูกาล ไอ บี เค Industrial Bank สามารถเอาชนะเกาหลี Expressway Corporation หรือ High Pass ได้อย่างหวุดหวิดด้วยคะแนน สามต่อสอง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นที่กิมชอนอินดอร์สเตเดียมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด โดยวอลเลย์บอลสาวต่างชาติอเบอร์คอมบี้นำทีมคว้าชัยด้วยคะแนน สามสิบสี่ แต้ม ขณะที่ซึงจูพโยมี สิบหก แต้ม และชองมินชอยทำได้ สิบเอ็ด แต้ม อย่างไรก็ตาม โค้ชคิมโฮชุนรู้สึกผิดหวังมากกว่า มีความสุขที่จะได้รับชัยชนะในครั้งนี้ โดยโค้ชได้กล่าวว่ามันเป็นเกมที่ง่าย แต่ผมคิดว่าเรายังขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในสถานการณ์แบบนี้ ลูกบอลของเราไม่ได้ไปในที่ที่ควรจะไป ดูเหมือนว่าพรพรรณจะไม่ค่อยรู้เรื่องวอลเลย์บอลเกาหลีมากนัก แม้ว่าเราจะพูดคุยกัน แต่ดูเหมือนว่าเรายังต้องทำความเข้าใจ โดยเราถูกกดดันอย่างหนักในการแพ้ แต่ต่อมาเราก็ชนะได้ เราแพ้เพราะเราทำได้แย่มากกว่า เพราะคู่ต่อสู้ทำได้ดีกว่า และเราหวังว่าพวกเขาจะให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมที่มากกว่านี้อีกหน่อย นอกจากนี้โค้ชยังกล่าวว่าผู้เล่นทุกคนที่เล่นในวันนี้ทำงานได้ดี โดยคิมฮาคยองก็เล่นบทบาทของเขาได้ดีเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เกี่ยวกับนักเตะต่างชาติอย่างอเบอร์คอมบี้ เขาได้แสดงความเห็นว่าผมคิดว่าเขากำลังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีนะ เขามีบุคลิกที่อ่อนโยนมาก ผมหวังว่าเขาจะกล้ามากขึ้นเมื่อขึ้นตีลูก สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ความจริงแล้วเป็นหน้าที่ที่โค้ชต้องปรับให้ทั้งหมดมันไปกันได้ ไม่ใช่หาแพะ ที่ผ่านมาชมพู่ไปเล่นระดับโลกแล้วทำให้ไทยสูงขึ้น มันทำให้เข้าใจได้ว่าที่ผ่านมา ไอ บี เค ได้รองบ๊วยอาจเพราะโค้ชไม่ปรับอะไรมัวแต่หาแพะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาตรฐานคนละอย่างต้องกระตุ้นตัวตบตามให้ทันไม่ใช่ลดมาตรฐานตัวเซต คิดได้ยังไงเนี่ยโค้ช คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชมพู่ผิดที่เก่งเกินเกาหลีเล่นแบบนี้อีกสิบปีก็ไม่มีทางชนะไทยได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอาตรงๆนะ ความสามารถที่ชมพู่อยู่สูงเกินที่ทีมเขาจะเอื้อมถึง เกาหลีไม่ใช่จะเล่นง่ายๆ แต่ทำไมอันดับโลกหล่นไปไกลจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนพูดนั่นแหละไม่รู้จักฝีมือของพรพรรณที่ดีพอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชมพู่ต้องปรับและทำใจเถอะ มือเซตมัธยม มือตบแค่อนุบาล โค้ชประถมอดทนให้ครบสัญญา ถ้าไม่โอเคก็ลาออก ย้ายไปอยู่ลีกอื่นจะดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็มีโค้ชแบบนี้ไง มีส่วนทำให้ทีมผลงานห่วยลามไปถึงทีมชาติของเขาเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพิ่งรู้ว่าคนเก่งต้องเล่นตามเขาเล่นดีกว่าไม่ได้ สุภาษิตเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูแล้วเครียดแทนชมพู่เลยลีกเกาหลีใต้ เห็นมีโค้ชทีมของน้องสองดีที่สุดแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้ชมพู่ย้ายทีมจังสงสารน้องจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชลาออกไปเถอะ มีที่ไหนเขาถอยหลังลง เขาก็พัฒนาขึ้นสิครับ จะมาให้ชมพู่ลดความเร็วลงคิดได้ยังไงเนี่ย ชมพู่เขาก็เล่นมานานแล้วนะ สไตล์การเล่นเป็นแบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปีเดียวพอดูลีกเกาหลีขัดใจมาก โค้ชโวยวายกันเก่งจัง ดูลีกญี่ปุ่นมันมากสนุก โค้ชก็นิ่ง ดูให้เกียรตินักกีฬาดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชต่างหากที่ไม่รู้จักศักยภาพของนักกีฬาดีพอ และในเมื่อไม่รู้จักก็ไม่สมควรจะซื้อตัวไปตั้งแต่แรก หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ